คลิปนี้มี spoil อย่างหนักหน่วงจากเรื่อง The Host ปี 2006 และมี อวสานอาหารเที่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และอีกอย่างที่ต้องใช้ก็คือ Ophtus Zero แว่นสำหรับเกมเมอร์และคนรักหนังโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อรุ่น Zero ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมส่วนลด 100 บาท The Host เป็นภาพยนตร์สัตว์ประหลาดสัญชาติเกาหลีในปี 2006 หน้าหนังเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นหนังสยองปน comedy นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะ แต่ถ้าใครที่เคยดูแล้วก็น่าจะพบว่าตัวหนังเนี่ยมันค่อนข้างซีเรียสและแอบอิงประเด็นทางการเมืองอยู่เหมือนกัน ตัวหนังเปิดมาที่ห้องแลบแห่งหนึ่ง และหมอนี่ครับ สกอตต์วิลสัน ก่อนที่จะไปรับบทเป็นหมอใจดีใน The Walking Dead ลุงแกเคยมารับบทเป็นนักวิจัยหมาชาวอเมริกัน ที่สั่งให้ผู้ช่วยชาวเกาหลีใต้เทฟอร์มาลดีไฮด์จำนวนมหาศาลลงซิงค์ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่านี่เป็นความคิดที่ห่วยแตกมากครับ เพราะซิงค์นั้นต่อตรงลงสู่แม่น้ำฮัน ซึ่งไหลผ่านทั่วเมือง ผู้ช่วยที่ยังพอมีสติอยู่บ้างก็พยายามแย้งว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮีย แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ ต้องเทอยู่ดี จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่คนตกปลาสองคนเดินลุยน้ำสูงเท่าเอวในแม่น้ำและไปพบเข้ากับปลาประหลาดตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่น่าจะเกิดการกลายพันธุ์ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับปลาตัวนี้แต่มันน่าจะดูน่าเกลียดมากเลยแหละ Fast forward ไปอีก 4 ปี เราก็ได้ไปพบกับบรรดาตัวเอกของเรื่อง เป็นครอบครัวเจ้าของร้านขายอาหารเล็กๆ ที่ประกอบด้วยปู่คนหนึ่งกับลูกชายหัวทองของแก ที่ชื่อว่ากังดู ซึ่งเป็นคนที่ดูเพี้ยนมากๆครับ พี่แกกินอาหารที่ควรจะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้า แถมยังเอาเบียร์ให้ลูกสาวกินอีก Perfect
무술이잖아.
ดูฟอร์มแล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการทางสมองอะไรสักอย่าง สมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวได้แก่ฮยอนซอหรือฮยอนซู ลูกสาวของกังดู น้องสาวของกังดูคือนามจู ซึ่งเป็นนักกีฬายิงธนูทีมชาติ และน้องชายอีกคนที่ชื่อนามอิล นักศึกษาติดเหล้าและเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง เป็นครอบครัวที่มีสีสันมากครับ เหมาะจะสู้กับสัตว์ประหลาดเลยแหละ พูดถึงก็มาเลย ในระหว่างที่ผู้คนกำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่ริมแม่น้ำฮัน ก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โผล่มาให้เป็นที่แตกตื่น ตอนแรกมันห้อยหัวอยู่ใต้สะพาน แต่จากนั้นก็ทิ้งตัวลงในแม่น้ำและว่ายตรงมาที่คนอยู่ ตอนแรกเกาหลีมุงทั้งหลายก็เฝ้าดูกันด้วยความตื่นเต้นล่ะครับ เดากันไปต่างๆนานาว่ามันคือตัวเอี่ยงวะ แต่ในไม่ช้ามันก็กระโดดขึ้นมาบนฝั่งและเริ่มสอนพวกมนุษย์ว่าอย่าให้อาหารตัวประหลาดแปลกๆ อย่าใส่เฮดโฟนฟังเพลงเสียงดังโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง และที่อื่นมีตั้งเยอะอย่าแห่กันไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้เดียว หลังจากอาละวาดและกลืนคนลงท้องไปหลายคน มันก็วิ่งมาทางกังดูและลูกสาว เขาพยายามจับมือลูกวิ่งหนีท่ามกลางฝูงชน แต่พิโทพิถังดันจับมือเด็กผิดคนครับ เมื่อมองกลับไปก็เห็นฮยอนซอถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นใช้หางจับลากตัวลงแม่น้ำฮันไปแล้ว หลังจากจัดพิธีศพให้กับเหยื่อผู้เสียชีวิต ตัวแทนจากรัฐบาลก็ได้ประกาศว่าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นพาหะของเชื้อไวรัสที่ไม่เคยพบมาก่อน และแจ้งว่าขณะนี้กองทัพสหรัฐได้เข้ามายังพื้นที่และกักตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือผู้ที่ได้สัมผัสกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรง ซึ่งรวมไปถึงพวกของกังดูและครอบครัวของเขาด้วย เนื้อเรื่องส่วนที่เหลือของหนังก็จะบอกเล่าเรื่องราวครับของครอบครัวพาร์คที่พยายามหลบหนีการคุมขังของรัฐ และพยายามตามหาตัวฮยอนซอ ซึ่งรอดชีวิตและพยายามติดต่อพ่อของเธอผ่านทางโทรศัพท์ แต่เนื่องจากเขาดูจะเป็นคนที่มีปัญหาทางสมองนะครับ จึงไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เขาเล่า บีบให้ครอบครัวพาร์คต้องออกหาทางช่วยเหลือฮยอนซอด้วยตัวเอง ชื่อภาษาอังกฤษของหนังอย่าง The Host เนี่ยอาจจะฟังดูไม่ค่อยสื่อถึงเนื้อหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อภาษาเกาหลีก็อาจจะเข้ากว่า นั่นก็คือ ซึ่งอ่านว่า Gwoemul หรือ Gwoemul ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีแอนนิกไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อนก็อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับ เอาเป็นว่ามันแปลว่าสัตว์ประหลาดก็แล้วกัน ซึ่งหมายถึงเจ้าอสูรกลายพันธุ์ที่เกิดจากการใช้สารเคมีเป็นพิษอย่างไม่ถูกต้อง จนส่งผลกระทบต่อธรรมชาติ เช่นเดียวกับที่ก็อดซิลลาเป็นสัญลักษณ์ของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ต่างกันตรงที่ The Host มีเนื้อหาออกไปทางตลกเสียดสีในตอนแรก และเริ่มตลกน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เหลือทิ้งไว้แต่ความสยองและการเสียดสี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกละครับ ถ้าดูจากชื่อชั้นของผู้กำกับอย่างบองจุนโฮ ที่แอบจิกกัดทั้งรัฐบาลเกาหลีและรัฐบาลสหรัฐ ความจริงก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงครับ เป็นข่าวดังในปี 2000 กับการเทสารพิษฟอร์มาลดีไฮด์ลงไปในแม่น้ำฮันเหมือนกับในหนังนี่แหละ โดยผู้ช่วยนักพยาธิวิทยาชาวเกาหลีใต้ที่ทำงานให้กับกองทัพสหรัฐในกรุงโซลได้แจ้งว่าเขาถูกสั่งให้เทสารพิษจำนวนมหาศาลลงในแม่น้ำซึ่งนอกเหนือจากความกังวลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว เรื่องนี้ยังมีผลทางการเมืองทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้คอมเมนต์สหรัฐอย่างหนัก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าทหารสหรัฐที่ประจำการในเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนท้องถิ่นเท่าไหร่ ซึ่งผู้กำกับก็สะท้อนเรื่องนี้ในหลาย ๆ ส่วนของหนังครับ บางส่วนก็ถึงขั้นทำให้แอนนิกอดรู้สึกไม่ได้นะว่าอเมริกากับรัฐบาลเนี่ยมันจะดูเลวร้ายจนเกินเบอร์ไปหรือเปล่าวะ ทั้งตัวนักวิทยาศาสตร์ตอนเริ่มเรื่องที่ดูไม่สนหน้าอินหน้าพรหมจะเอาฟอร์มาลีนทิ้งลงท่ออย่างเดียวเลย แถมยังไม่บอกด้วยว่าทำไมถึงไม่เอาไปทิ้งให้มันถูกต้อง มันยากนะหรือไง แต่ถ้าตะลุงนี้ว่าแย่แล้ว รัฐบาลเกาหลีใต้และสหรัฐที่อยู่เบื้องหลังนี้ยิ่งแย่หนักกว่าครับ พอรู้ตัวว่าตัวเองทำให้เกิดเจ้าสัตว์ประหลาดขึ้น พวกนี้ก็ดันกุเรื่องไวรัสขึ้นมาเพื่อหาเรื่องจับกลุ่มคนที่อยู่ใกล้สัตว์ประหลาด ตั้งค่าหัวครอบครัวพาร์ค และถึงขั้นจะจับกังดูไปผ่าสมองเพื่อปิดปากไม่ให้ใครรู้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันเกิดจากความสะเพร่าของตัวเอง เรียกได้ว่าทำทุกอย่างแหละครับ ยกเว้นสิ่งที่ควรทำ ยกเว้นส่งทหารมากำจัดมันให้มันจบๆไป เป็นการซุกปัญหาไว้ใต้พรมที่เปลืองงบที่สุดในประวัติศาสตร์การซุกปัญหาไว้ใต้พรม เอาจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดยักษ์ในหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยแอนนิกไม่คิดว่าเจ้าลูกอ๊อดยักษ์ในหนังเรื่องนี้จะทรงพลังพอที่จะต้านทานอาวุธสงครามของพวกกองทัพได้หรอกนะ แต่ถึงจะอ่อนด้อยเรื่องพลังนะครับเจ้าสัตว์ประหลาดแห่ง The Host ก็มีหลายแง่มุมที่น่าสนใจทั้งน่ากลัว น่าขยะแขยง และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่ามันน่าสังเวชมากครับในเวลาเดียวกัน และในวันนี้เราจะไปดูหน้าตามันให้ชัดๆ และวิเคราะห์ที่มาที่ไปของมันกันครับ Intro มา เจ้าลูกอ๊อดยักษ์ Gwoemul เกิดจากสิ่งมีชีวิตบางอย่างในท่อระบายน้ำที่กลายพันธุ์เพราะกินฟอร์มาลดีไฮด์เข้าไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการพบเห็นสัตว์แปลกๆมากมายในน้ำ ปลาในแม่น้ำเริ่มตาย ชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดน้ำมองเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำก่อนที่เขาจะกระโดดลงไป ภายหลังได้มีคนค้นพบศพของเขาถูกกัดจนเละเทะ จากนั้นก็ไม่ค่อยมีคนได้พบเห็นมันอีก จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี 2006 Gwoemul ได้มาปรากฏตัวที่ริมฝั่งแม่น้ำฮัน กินกระป๋องโซดาที่เกาหลีมุงหลายสิบคนโยนลงไปในแม่น้ำก่อนจะว่ายน้ำไปที่อื่น แต่โชคร้ายครับที่มันน่าจะชอบกินคนมากกว่ากินกระป๋อง มันจึงโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำแล้ววิ่งไล่เขมือบคนไปหลายคน สร้างความแตกตื่นโกลาหลไปทั่ว เอาจริงๆเนี่ยถึงจะเรียกว่าลูกอ๊อดยักษ์แต่แอดก็ไม่รู้นะครับว่าแต่เดิมมันคือลูกอ๊อดหรือว่าปลาอะไรกันแน่ และแฟนๆหนังสัตว์ประหลาดก็พากันดีเบตว่าเจ้า Gwoemul กลายพันธุ์มาจากสิ่งมีชีวิตชนิดใด หลักฐานบางอย่างชี้ให้เห็นว่ามันอาจเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมากกว่าปลา เนื่องจากสามารถเดินและหายใจบนบกได้ หรือดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกผสมระหว่างปลาและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็เป็นได้ ก็มันสัตว์กลายพันธุ์นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ และพอพูดถึงการกลายพันธุ์ก็ต้องขอบอกเลยครับว่าตอนแอนนิกดูครั้งแรกและเห็นตัวมันเต็มๆครั้งแรกเนี่ย อดคิดไม่ได้เลยว่ามันไม่เหมือนอะไรที่เคยเห็นมาก่อนเลย ดีไซน์ของมันดูเผินๆจะเหมือนกับลูกอ๊อดสีเทา มีกรามแบ่งออกเป็นแฉกๆ สามารถเปิดอาได้ ขากรรไกรล่างรายล้อมไปด้วยฟัน ลิ้นยาวเหมือนแส้ห้อยออกมาจากปาก บนหัวมีตาสองข้าง ตาขวาใหญ่โตกว่าตาซ้ายหลายเท่า ลำตัวด้านหลังมีขาแบบสัตว์เลื้อยคลานและแขนสั้นๆสองข้าง มีระยางคล้ายครีบอยู่บริเวณขาหลัง แต่ก็ดูจะใช้การอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับ Gwoemul สามารถวิ่งได้เร็วมาก เรียกได้ว่าถ้าเป็นทางตรงแล้วก็เร็วกว่าคนเยอะ บวกกับนิ้วเท้าแข็งแรงที่เป็นพังผืดก็ช่วยให้มันปีนขึ้นกำแพงได้อย่างไม่มีปัญหา แต่เนื่องจากมันมีแค่สองขาที่ต้องรับน้ำหนักทั้งตัว มันเลยมีแนวโน้มที่จะสะดุดล้มและชอบกลิ้งหลุนๆในขณะที่พยายามเลี้ยวอยู่ตลอด ดูน่าสงสารปนน่าเอ็นดูแบบแปลกๆนะครับ ทว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าลูกอ๊อดพิการนี้เป็นตัวอันตรายที่คล่องแคล่วก็คือ หางของมันครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นแขนข้างที่ 3 ในการปีนป่ายและหยิบจับอะไรเวลาเร่งรีบ นอกจากนี้หางนี้ยังเร็วพอจนสามารถใช้จับเหยื่อได้โดยไม่ทันตั้งตัวอีกด้วย เช่นเดียวกับสัตว์ประเภทปลา Gwoemul สามารถหายใจเอาออกซิเจนเข้าร่างกายผ่านเหงือกที่อยู่ด้านหลังปาก แม้ว่ามันจะสามารถหายใจบนบกได้ก็ตาม แต่ถ้าดูจากการที่มันหายใจบนบกได้แล้วเนี่ย แสดงว่านอกจากเหงือกแล้วมันจะต้องมีปอดด้วยครับ หรืออะไรสักอย่างที่มันคล้ายปอดนะ พังผืดที่เท้าทำให้มันว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเขมือบเหยื่อเข้าไปเต็มท้องและลากอีกหลายคนด้วยหาง ถ้าลักษณะที่ว่ามายังไม่แปลกพอ หากคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตามตัวของมันมีอวัยวะบางอย่างที่ดูเหมือนกับปลาหลายตัวติดอยู่บนหลัง ซึ่งปรากฏว่ามันไม่ใช่อวัยวะที่ดูคล้ายปลาครับมันเป็นปลาเลยแหละ เห็นได้จากตอนท้ายๆเรื่องที่มันหลุดออกมาจากตัวเจ้าลูกออส ปลาพวกนี้มาเกาะอยู่บนหลังได้ยังไงเนี่ยไม่เป็นที่แน่ชัดครับแต่ถ้าดูจากหน้าตาแล้วก็เดาว่าน่าจะเป็นปลาที่กลายพันธุ์เหมือนกับตัวเจ้า Gwoemul และเกาะติดตัวเองเข้ากับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าไม่ใช่โดยการดูดสารอาหารจากร่างตนก็กำลังกัดกินเจ้า Gwoemul จากภายในเหมือนกับปรสิต Gwoemul เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากแม้ว่าจะเป็นลูกผสมของปลาหรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งโดยปกติแล้วไม่สามารถออกแรงยกวัตถุที่มีมวลมากเกินไปได้ มันกลับสามารถผลักอะไรก็ตามที่ขวางทางจนกระเด็น ไม่ว่าจะเป็นคนรถยนต์หรือแม้กระทั่งรถเทรลเลอร์ทั้งคัน สภาพอันอเนจอนาถบวกกับความหิวโหยทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายอันตรายใช้พละกำลังในการไล่ล่ามนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแม่น้ำและเข้าโจมตีทุกสิ่งที่เข้าไปใกล้มัน โดยหลังจากที่มันไล่เขมือบคนที่ริมแม่น้ำฮันแล้วมันยังฆ่าเจ้าหน้าที่2คนที่ไปสำรวจตรงบริเวณสะพานด้วย เหยื่อที่ถูกจับได้จะถูกกลืนเข้าไปทั้งตัวแต่มันจะไม่กินหมดรวดเดียวนะครับแต่จะกักร่างเหยื่อไว้ในปากทีละมากๆก่อนจะพาไปยังรังของมันซึ่งเป็นที่ชื้นแฉะในท่อระบายน้ำแล้วสำรอกร่างเหยื่อออกมาเพื่อเอาไว้กินทีหลัง ซึ่งคนที่ถูกสำรอกออกมาส่วนใหญ่ก็น่าจะตายแล้วล่ะครับเพราะแรงกระแทกหรือขาดอากาศแต่ถ้ามีใครบังเอิญโชคดีมากๆหรือไม่ก็ซวยมากๆรอดจากปากของมันมาได้ก็อาจจะถูกมันใช้ลิ้นเลียเพื่อเช็คความเคลื่อนไหวใครที่ขยับก็จะโดนจัดการทันที แต่ถึงไม่โดนเก็บตรงนี้ก็คงอยู่ได้อีกไม่นานละครับเพราะอาการบาดเจ็บและความอดอยาก เวลาที่มันกินเหยื่อเนี่ยเจ้า Gwoemul จะเขมือบร่างเหยื่อเข้าไปทั้งตัว เสื้อผ้ารองเท้าฟาดเรียบโดยไม่ฉีกเป็นชิ้นๆส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันสะดวกครับแต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฟันของมันเนี่ยไม่แข็งแรงพอที่จะฉีกเนื้อได้ เป็นความอนาถอีกอย่างหนึ่งของมันครับ เหยื่อที่อยู่ในท้องจะโดนย่อยจากนั้นก็จะโดนสำรอกกระดูกออกมาพร้อมกับอะไรก็ตามที่เป็นของแข็งที่มันย่อยไม่ได้ บอกได้เลยครับว่าเป็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียนแบบสุดๆอวสานโจ๊กมื้อเที่ยงตู น่าสงสารฮยอนซอครับที่รอดมาเจออะไรแบบนี้แบบเต็มๆ แถมเธอยังต้องเผชิญหน้ากับเจ้า Gwoemul อยู่หลายครั้ง และถึงแม้มันจะไม่ฉลาดเท่ากับมนุษย์แต่ก็มีสติปัญญาสูงสำหรับสัตว์นักล่าจนถึงขั้นใช้อุบายทำเป็นแกล้งหลับเพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจก่อนจะซุ่มโจมตีโดยที่เหยื่อไม่ทันตั้งตัวด้วย นอกจากพละกำลังและความว่องไวปราดเปรียวแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ยังมีความอึดถึกทนต่ออาวุธหลายๆอย่างตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผิวหนังที่หนาของ Gwoemul สามารถทนทานต่อกระสุนจากปืนลูกซองได้หลายครั้งบางนัดนี่ขนาดยิงจ่อๆยังไม่อยากจะเข้าเลยครับ ทำให้ครอบครัวพาร์คที่พยายามตามล่ามันต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไป แต่ผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมแหละครับว่าถ้าเกิดพวกรัฐบาลเนี่ยเอาจริงสักหน่อยยกปืนกลหรือไม่ก็ระเบิดมาจัดการเนี่ยยังไงมันก็เละครับ แต่พวกพี่แกไม่ทำอย่างนั้นครับ ตอนใกล้จบเรื่องเจ้าหน้าที่ของกองทัพได้ออกประกาศแจ้งเตือนถึงแผนการใช้สารพิษที่เรียกว่า Yellow Agent สารเคมีที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อฆ่า Gwoemul โดยเฉพาะ ซึ่งน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสารพิษที่สหรัฐใช้ในสงครามเวียดนาม เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับ สัตว์ประหลาดเนี่ยมันเกิดจากการทิ้งสารพิษลงแม่น้ำเราก็ต้องทิ้งสารพิษอีกอย่างลงแม่น้ำเพื่อฆ่ามัน หนามยอกก็ต้องเอาหอกบ่งใช่ไหมครับแม่ไม่น่าแปลกใจที่จะมีคนมาประท้วงกันมากมาย เมื่อ Gwoemul มาถึงฝั่งและเริ่มจะโจมตีผู้คน กองทัพก็ปล่อย Yellow Agent ลงในบริเวณนั้น ปรากฏว่ามันได้ผลครับ ได้ผลกับคนที่มาประท้วงนั่นแหละ คนที่อยู่ใกล้จุดปล่อยที่สุดพากันล้มป่วยและไอเป็นเลือด ส่วนตัวเจ้า Gwoemul นั้นแค่อ่อนแรงลงและเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ในขณะที่ผู้คนพากันใส่เกียร์หมาด้วยความแตกตื่น แต่นั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับครอบครัวผาเข้ามาโจมตีเจ้าสัตว์ประหลาด กังดูฟาดมันด้วยเสาโลหะที่มีป้ายสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ดแต่ก็ถูกมันกระแทกล้มกับพื้น นำอิวขว้างระเบิดขวดใส่มันพร้อมกับผู้ช่วยอีกคนที่ราดน้ำมันเบนซินใส่ตัวมัน และนำจูที่เป็นนักธนูก็ยิงธนูไฟเข้าที่ตาของเจ้า Gwoemul จนไฟลุกท่วมทั่วร่างของมัน แต่ที่อย่างนั้นมันก็ไม่ตายครับ โคตรทนเลย ทว่าก่อนที่มันจะหลบหนีลงน้ำไป กังดูก็ใช้แรงบวกจากที่มันวิ่งเข้าใส่ แทงเสาเข้าที่ปากของมันจนทะลุออกหลังหัว หลังจากที่โดนตีโดนยิงโดนเผาทั้งข้างนอกและข้างใน ในที่สุดเจ้าลูกออสยักษ์พิการแห่งแม่น้ำฮันก็ตายลง ยุติความทุกข์ทรมานของทุกฝ่าย เหนื่อยครับบอกเลยสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้แบบเต็มๆนะครับ มีไหมนะ โดน spoil ซะเละละสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับแอนนี้ก็ต้องขอบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าหนังมันไม่ดีนะ แต่แค่บางส่วนของหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยครับ เพราะต้องใช้เวลาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่เป็นมนุษย์ เลยไม่ได้มีฉากสัตว์ประหลาดมากเท่ากับฉากคน แต่นั่นก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหนังสัตว์ประหลาดไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะหนังสัตว์สยองแถบเอเชีย ซึ่งถ้าใครชอบแนวนี้เนี่ย The Host ก็น่าจะเป็นที่ถูกใจไม่ใช่น้อย บวกกับประเด็นเรื่องการจิกกัดทั้งรัฐบาลเกาหลีและอเมริกาที่ค่อนข้างแรงทีเดียว จนผู้ชมบางส่วนเนี่ยถึงกับมองว่าเจ้าลูกออสที่ว่าร้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่แย่เท่ากับรัฐบาลที่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะอย่างน้อยเจ้า Gwoemul เนี่ยก็ยังทำไปเพราะว่าสัญชาตญาณสัตว์ที่ต้องการหาอาหารเพื่อมีชีวิตรอด ธีมนี้คุ้นๆไหมครับ และการที่มันต้องกลายพันธุ์เนี่ยก็เป็นเพราะการกระทำของมนุษย์ จึงไม่แปลกครับที่มันจะโกรธจนต้องมาล้างแค้นมั่ง ประเด็นเรื่องแซะอเมริกาเนี่ยมันชัดมากครับจนถึงขนาดที่รัฐบาลเกาหลีเหนือ ถึงกับเอ่ยปากยกย่องหนังเรื่องนี้เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าหาได้ยากมากครับ ส่วนในบ้านเกิดที่เกาหลีใต้นั้น ความนิยมของภาพยนตร์เรื่อง The Host ก็ทำให้แม่น้ำฮันที่เป็นฉากในการถ่ายทำกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาช่วงหนึ่งเลย จนถึงขั้นมีการสร้างรูปปั้นของเจ้า Gwoemul ไว้ที่ริมแม่น้ำเลยด้วยแหมสร้างเสมือนจนน่าขนลุกเลยครับนี่เจอกลางคืนนี้มีวิ่งกันบ้างละ และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้า Gwoemul จากภาพยนตร์เรื่อง The Host ครับ จริงๆแล้วตัวเจ้าลูกอ๊อดยักษ์เนี่ยยังมีประเด็นหลายๆอย่างที่ยังคงเป็นปริศนา ทั้งฝูงปลาที่ติดอยู่บนหลัง ซึ่งในภาพ concept art ช่วงแรกๆเนี่ยมีเป็นฝูงเลยครับ ไม่ได้มีแค่ 2-3 ตัว นอกจากนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งที่อันนี้แอบสังเกตเห็นนะครับ เป็นนิสัยแปลกประหลาดอีกอย่างของมัน เมื่อไรก็ตามที่มันสัมผัสได้ถึงของเหลวที่ไหลลงมาโดนตัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำอะไรก็ตาม เจ้า Gwoemul จะเงยหน้าขึ้นแล้วอ้าปากกินของเหลวนั้นลงไป โดยเลิกสนใจสิ่งอื่น ต่อให้ของเหลวนั้นเป็นน้ำมันเบนซินครับ มันก็ยังกินอยู่ดี ซึ่งนิสัยแบบนี้ก็ทำให้มันโดนฆ่าตายแหละครับ แต่ทำไมมันถึงต้องทำแบบนี้ และเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับฟอร์มาลดีไฮด์ที่ทำให้มันกลายพันธุ์หรือเปล่าก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆคำถามที่แฟนหนังหลาย ๆ คนถามกันนะครับ และเอาจริง ๆ เนี่ยก็มีคนพยายามจะตอบแหละครับ ในรูปของหนังภาค prequel หรือ sequel ที่ว่ากันว่าจะบอกเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของ Gwoemul และบอกได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เพียงชนิดเดียว ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการทิ้งสารฟอร์มาลดีไฮด์ลงแม่น้ำ โปรเจกต์หนังภาคต่อของ The Host ที่ว่านี้มีอยู่ 2 โปรเจกต์ด้วยกันครับ โปรเจกต์แรกประกาศออกมาในปี 2007 ว่ากำลังมีการสร้างหนังภาคต่อของเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ 3 มิติ โดยมีผู้กำกับคนใหม่ โดยทุนสร้างสูงถึง 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนถึงขั้นมี demo special effect ออกมาให้ดูกันในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ ที่โตเกียวในปี 2010 และกำหนดวันฉายไว้ที่ฤดูร้อนปี 2012 ครับ ซึ่งก็คือ 8 ปีก่อน แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรเลยว่าหนังมันไปถึงไหนแล้ว โปรเจกต์ที่ 2 เป็นโปรเจกต์ภาครีเมคครับ โดย Universal Picture ที่ถูกกำหนดฉายไว้ภายในปี 2011 ครับ ไล่เลี่ยกับโปรเจกต์แรกนั่นแหละ แล้วก็อีหรอบเดียวกันเลยครับ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงติดอยู่ในสิ่งที่คนในวงการหนังเรียกว่า development hell หรือโดนแช่แข็งอยู่ในขั้นตอนพัฒนา โดยไม่มีสัญญาณว่าทั้ง 2 โปรเจกต์จะคลอดออกมาให้เราเห็นได้เมื่อไหร่ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปล่ะครับ หรือถ้าใครคิดถึงเจ้าลูกอ๊อดยักษ์จริงๆเนี่ย หมดโควิดแล้วก็นั่งเครื่องไปเกาหลีแล้วไปดูรูปปั้นมันที่แม่น้ำฮันก็ได้นะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปตอนต่อๆไปของ Fan Faction Studio นะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ